สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะครับ เชิญเข้าสู่ซอง เอ็ม แดเดอร์ครับ มื้อนี้คอยสีพาท่านผู้ชมไปบ้านเวียงพัฒนาเนาะ ไปบ้านเวียงพัฒนาไปค่อยไปรับแม่กับยายเนาะ ค่อยไปส่งลาวแต่เมื่อวานนี้แล้ว เขาบ่โทรมาแล้วอีพ่อ ให้ค่อยไป ไปฮับเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเส้นทางพร้อมกันเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยเส้นทางบ้านเวียงพัฒนามันสิเป็นแบบใดเนาะไปเบิ่งพร้อมกันเลยไป สบายดีเด้อนี่จะเป็นเส้นทาง บ้านเวียงพัฒนาเด้อท่านผู้ชม เส้นทางบ้านเวียงพัฒนาก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่เด้อเส้นทางท่านผู้ชม นี่จะเป็นเส้นทางบ้านเวียงพัฒนาเนาะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเส้นทางเนาะ ขึ้นแต่ภูเขาท่านผู้ชม เป็นประมาณนี้เนาะ ท่านผู้ชมเส้นทางบ้านเวียงพัฒนา ประมาณสิบห้าลักนี่เนาะ เดี๋ยวถึงที่หมู่บ้านคอยจะ คอยรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมกันเนาะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางเนาะ โคตรลำบากเลยท่านผู้ชมเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุโซนครับ ตอนนี้ผมก็ คอยมาถึงที่บ้านเวียงพัฒนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ก็จะเป็น โรงเรียนมัธยมเนาะ อ๋อบ่แม่น โรงเรียนประถมเนาะ บ้านเวียงพัฒนาเนาะนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเดี๋ยวค่อยจะ เดี๋ยวค่อยจะขี่รถไป เข้าทางหมู่บ้านเลยแบบค่อยสิไปหาแม่กับยายเลย เดี๋ยวค่อยสิถ่ายบรรยากาศแถว เส้นทางบ้านเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ คนบ้านเวียงพัฒนาเนาะไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ ไป นี่จะเป็นโรงเรียน ประถมเนาะประถมบ้าน เวียงพัฒนาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ค่อยก็กำลังเข้าหมู่บ้านอยู่เนาะ แล้วค่อยสิไป เบิ่งว่าแม่แม่กับยายค่อยสิอยู่ อยู่เฮือนไผเนาะนี่เป็นบรรยากาศบ้านเวียงพัฒนาเด้อท่านผู้ชม ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปในเด้อท่านผู้ชม นะครับ นี่เป็นบรรยากาศบ้านเวียงพัฒนาเด้อ นี่เด้อท่านผู้ชมบ้านเวียงพัฒนาเด้อเขาจะ มีสาวมงแดสาวเบาละ ลาวเทิงแดเนาะ เขาอยู่ซับปนกันเป็นประมาณนี้เนาะ ท่านผู้ชม นี่เด้อนี่จะเป็นบ้านเวียงพัฒนาเนาะ สบายดีทุกคนตอนนี้ค่อยก็ ขี่รถเลาะไปหาแม่กับยายเนาะ เดี๋ยวค่อยสิค่อยถามหมู่บ้านเขาแล้วเนาะ เขาว่ายายกับแม่อยู่ อยู่บ้าน อยู่เฮือนเนี้ยท่านผู้ชม หลังคาสีน้ำเงินนี่แหละ เดี๋ยวค่อยสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายว่าเขากำลังเฮ็ดหยังกันเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อไป เข้าลุยพร้อมกันเนาะ ตอนนี้คอยก็ คอยก็เข้าในเฮือนเขาเนาะ เข้าไปเบิ่งว่า แม่กับยายสิอยู่เฮือนอยู่ อยู่อยู่ท่านผู้ชมอยู่ แม่กับยายเขาอยู่เฮือนนี้ มาครั้งแรกมากับเขาอะ Thank you เออ เออเป็น สบายดีทุกคน ตอนนี้ค่อยก็ มาเจอแม่กับยายเนาะ เป็นประมาณนี้นะ เข้าไปรักษาคนเจ็บนะท่านผู้ชม เป็นประมาณนี้ นั่นจะเป็นยายกับแม่คอยเด้อ สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อไปเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อบ๊ายบายไปเจอกันในคลิปหน้า